ไหมว่ามันเป็นอะไรนะคะคำตอบคือมิกจะไม่ drop แล้วนะคะ อันนี้มันตั้งแต่ปี 2017-2018 แล้วเนาะ มันคงไม่ได้มีผลต่อการตัดสินใจใดๆของเราในวันนี้ที่เราจะซื้อหรือจะขาย Bitcoin แล้วนะคะ ฉะนั้น เอาแค่นี้ก่อน นะ อ่ะ โอ้โห ช่วยกันวาดสวยมากเลย คลื่นหนึ่งเนี่ยอาจจะเห็นยากหน่อยอย่างที่พี่เขาบอกเนาะว่ามิกไม่ได้ใช้ log scale นะคะ มันก็เลยจะเห็นคลื่นหนึ่งเนี่ยไม่เห็นเป็นสวิงที่ชัดเจนเหมือนคลื่นอื่นๆนะ ทำไมมิกถึงไม่ใช้ log scale นะคะ ถ้าเกิดว่ามิกใช้ log scale อ่ะด้วยความที่มิกดูหลายผลิตภัณฑ์เนาะ มิกเคยไปใช้ log scale ในแบบน้ำมันอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าน้ำมันเนี่ยใช้ log scale เรียบร้อยนะคะ นับคลื่นไม่ได้สักคลื่นเลยนะคะ เพราะตอนจังหวะที่ทุบโควิดเนี่ยโห mess up ตลาดมากๆเลยนะคะ mess up กราฟด้วยถ้าเกิดใช้ log scale เข้ามา โอเคไหมคะ อ่ะ ทีนี้ พร้อมที่จะ drop time frame ไหม นะเราเนี่ยยังไม่รู้นะว่า 5 เนี่ยจบแล้วหรือยังนะคะ มันแค่ครบ 5 สวิง มีแค่ครบ 5 สวิง แต่จบหรือไม่จบเนี่ยยังบอกไม่ได้ใน time frame นี้ นะ ฉะนั้นเราจะ drop time frame กันนะ เดี๋ยวมีขออนุญาตเอาเส้นนี้ออกนะคะ มันจะได้ไม่รกสายตาเวลาเราdrop time frame ไป เนาะ เอาเส้นออกหมดเลยดีไหม ก็ดีนะ <laughs> setting อ๋อ มันต้องเอาออกทีละอัน มิกไม่สามารถครอบแล้วก็แบบเอาออกได้ พร้อมกัน เมื่อกี้เอาออกไปแล้วชุดหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ ปึ้ง โอเค นะมาแล้ว นะคะ มาเรา drop time frame กันจาก 3 มันเรา drop มามันตอนนี้เดี๋ยวมิกจะพาทุกคน drop ไปที่ time frame week นะคะ เรามาที่ time frame week กันอ่ะ time frame week เนี่ยเวลาที่เราจะโฟกัสเนาะเราควรจะโฟกัสว่านะคะ แล้วจาก 4 ไป 5 นะมันจบแล้วหรือยังจริงไม่จริง นะคะ ถ้าเทรดน้ำมันหรือดัชนีดูเหมือนกันไหมครับ ดูเหมือนกัน ดูเหมือนกันได้ค่ะ นะแต่อย่างที่บอกว่าอย่าไปใช้ log scale นะน้ำมันอ่ะเพราะถ้าเกิดว่าไปใช้ log scale ในน้ำมันนะ ไม่ได้เลยบอดได้เลย นับบอดได้เลย โอเคไหมคะ ให้ใช้กราฟธรรมดานะฉะนั้นมิกก็เลยใช้กราฟธรรมดากับทุกผลิตภัณฑ์นะ บางกลยุทธ์เขาอาจจะต้องใช้ log scale ก็ได้ แต่สำหรับกลยุทธ์มิกไม่ต้องใช้ นะคะ อ่ะ ทีนี้นะ เราต้องมาดูกัน เราต้องมาโฟกัสปลายคลื่นจริงไม่จริง เพราะว่าเราอยากรู้ว่าไอ้5สีดำมาจบหรือยัง แล้ว5สีน้ำเงินเนี่ยจบแล้วหรือยัง โอเคไหมการที่จะดูว่า 5 สีดำจบแล้วหรือยัง 5 สีน้ำเงินต้องจบก่อนจริงไหมเพราะว่า 5 สีน้ำเงินอ่ะมันเป็นคลื่นภายในของ 5 สีดำทีนี้ time frame นี้เนี่ยนะเราอาจจะยังไม่เห็นอะไรที่ชัดเจนเท่าไหร่ไป time frame day กันดีกว่าไหมนะคะถ้าเราจะโฟกัสจาก 4 ไป 5 นะ time frame นี้ถ้าให้มิกนับเลยมิกนับได้แหละแต่มิกกลัวพี่งงว่ามิกรู้ได้ไงใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดู time frame day กันดีกว่านะมิกจะ drop ไป time frame day เลยเริ่มเห็นเค้าโครงแล้วนะคะ ถ้าจาก time frame week เนี่ยมีโอกาสที่ราคาจะไปต่อได้อยู่นะ ยังไปต่อได้นะคะ อ่ะ ทีนี้นะมาดู time frame day นี่คือกรอบที่เราจะต้องมาโฟกัสกันก็คือจาก 4 ไป 5 เนาะเพื่อที่จะดูว่า 5 จบยังเพราะถ้า 5 จบแล้วเนี่ยน้องเขา A B C ดิ่งเหวได้เลยนะ โอเคไหมคะอ่ะฉะนั้นเรามาดูกันนะจาก 4 ไป 5 ครบ 5 คลื่นแล้วหรือยังนะคะขอมาดูคลื่นนี้หน่อยอ่ะอันนี้เป็น 1 ได้ไหม อันนี้เป็น 2 นะคะทั้งหมดนี้ที่ขึ้นมาเป็น 3 ได้ไหม นะคะเดี๋ยวเรารอ 4 5 แบบนี้ได้ไปอ่ะเดี๋ยวมิกจะเปลี่ยนสีเอาเส้นนำสายตาขึ้นมาให้ด้วยนะคะเอา เป็นคลื่นสีแดงแล้วกัน นะ มิกจะเน้นเปลี่ยนสีเอาเนาะไม่มาใช้แบบเลขโรมันหรือวงกลมหรือวงเล็บอะไรนะคะเพราะว่าเราจะได้เข้าใจตรงกันแบบง่ายๆภาษาคนทั่วไป นะข้อดีข้อเสียใช้ log scale มีอะไรบ้างครับมุกมิกว่ามันแล้วแต่ว่าพี่ใช้กลยุทธ์อะไรแล้วกลยุทธ์นั้นพี่ต้องใช้ log scale หรือเปล่าเก็บปะนะคะเพราะว่าบางกลยุทธ์เขาต้องใช้ log scale จริงๆนะแต่ว่าสำหรับมิกถ้ามิกใช้ log scale อ่ะบางทีมันจะบีบสวิงแล้วมันทำให้มิกไม่เห็นสวิงที่แท้จริง นะคะ อ่ะ เรามี1ตรงนี้อ้าวแล้วทำไมมิกอะนับข้ามสวิงนี้ไปตั้งเยอะเนี่ยพี่นับ3ตรงนี้ไม่ได้หรอ แล้วพี่นับ4ตรงนี้ไม่ได้หรอแล้วนี่เป็น5อย่างนี้ได้ไหมอ่ะเอาแบบนี้ก่อน ทำไมมิกถึงนับข้ามสวิงไปแบบนั้นก่อนทำไมมิกถึงไม่นับภาพนี้ อ่ะมิกสอนไปแล้วด้วยนะต้นคลาสนะใครเข้าตั้งแต่ต้นคลาสต้องตอบได้ นะ ครบ5คลื่นแล้วความยาวคลื่น5เท่ากับคลื่น1ไม่รู้ถูกไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ <laughs> พี่กุ๊กมิกอุตส่าห์รีบแก้อ่ะพี่กุ๊กมาขยี้อ่ะ ไม่ได้ค่ะ3สั้นสุดไม่ได้ยอดเยี่ยมมากค่ะพี่เอมนี่ตัวแทนจาก แพลตินัมของเรานะคะขึ้น3สั้นไป3ต้องไม่สั้นที่สุด3สั้นสุดสั้นไปมันไม่ได้ใช่ไหมจริงนะคะนี่เดี๋ยวมิกเทียบให้ดูนะถ้านี่คือความยาวของคลื่น3 นะคะ อ่ะเปลี่ยนกรอบ นะคะแล้วเราลองเอาคลื่น3เนี่ยไปเทียบกับคลื่น1เห็นไหม1ยังยาวกว่าอีก5นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ5ยาวแบบตะโกนนะฉะนั้นเนี่ยแบบนี้จึงนับไม่ได้นะมิกเลยข้ามสวิงไปก่อนโอเคไหมคะมิกเลยข้ามสวิงขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูข้างในว่า3 4 5เนี่ยจะเป็นอย่างไร แล้วถ้ามันนับไม่ได้มิกจะนับแบบไหนนะแสดงว่าข้างใน3เนี่ยมีคลื่นซ่อนอยู่ข้างในอีก จำได้ไหมใน time frame 3 มันน่ะข้างใน3ของเราพอเรา drop มา time frame มันเนี่ยเรายังมีเลยใช่ไหมเรายังมีคลื่นข้างในเลยตรงนี้ก็เหมือนกัน3ตรงนี้ก็เหมือนกัน นะ3ตรงนี้ก็มีคลื่นข้างในเช่นเดียวกัน พอเรามีเส้นนำสายตาแล้วนะคะ ไปคลื่นข้างใน3กัน นะคะความแรงของเทรนด์ไม่แข็งแรงใช่ถ้าเป็น3แรกเนาะฉะนั้นถ้าเอาให้3แข็งแรงแบบตะโกนคือไปนู่นเลยไปข้างบนก่อนเลยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ ขึ้นมานี่นี่1 2 3 4 5เอาทำไมมิกไม่วาดให้มันจบอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวมิกเปลี่ยนสีเอาเป็นสีม่วงนะเอาเป็นสีม่วง ทำไมมิกเอางี้อีกแล้วนะทำไม ไม่ให้มันจบสักทีเอามิกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ปึ๊บขยับสีแดงออกไปเลย นะคะ เพราะอะไรเอาภาพนี้ก่อนละกันถ้ามิกไม่เอาภาพไม่ทำแบบนี้นะสิ่งที่เกิดขึ้นคือมิกจะได้1สีม่วง2สีม่วง3สีม่วงแบบนี้อีกแล้วนะคะ4สีม่วงนะและ5สีม่วงแบบนี้ค่ะ เป็นไง มีคนบอกว่าตีหนึ่งไม่จบอย่าแซวแซวแบบนี้ทุกไลฟ์มิกก็จบไว้ทุกไลฟ์ ใจเย็นๆจะได้เรียนรู้อย่างเต็มที่ไม่ดีหรออยากให้มิกมาไลฟ์แป๊บเดียวแล้วไปหรอ <laughs> สวัสดีค่ะพี่อัครศิราอุ้ยชื่อเพราะมาก ทำไมแบบนี้ไม่ได้ทำไมมิก เอา3ไปไกลอีกแล้วอะ เมื่อกี้ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไม่ได้คะ <laughs> ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เอาสัก5 ทุ่ม <laughs> เนี่ยเพื่อนเขาชอบครับเขาอยากให้อยู่นานๆ3สั้นสุดนับไม่ได้เรามาดูกันซิว่า3สั้นสุดไหม มิกลองใช้กรอบแบบ simple ในการวัดเลยนะอันนี้คือความยาวของคลื่น3นะคะเอามาเทียบกับคลื่น1ซิ เฮ้ยมันก็ไม่ได้แย่นะพี่ฮอน นะ3ก็ยาวสุดอยู่นะ ได้ไหมได้ไหม จบตี 5ก็ได้ ถ้าเกิดว่าวัดเป็นกรอบไม่ชัดเจนนะคะเดี๋ยวเราเอา Fibo ขึ้นมาวัดกันนะระหว่างความยาวของคลื่น1กับคลื่น3นะถ้าเอาแบบเนี้ยเอาจริงไหม3ก็ไม่ได้สั้นที่สุดค่ะ โอเคปะ3ก็ไม่ได้สั้นที่สุดโอเคไหมแต่ด้วยความที่ด้วย wave personality หรือว่าลักษณะนิสัยของ wave แต่ละคลื่นเนี่ย นะคะ มันจะ เป็นคลื่นที่รุนแรงรวดเร็วที่สุดนะสำหรับคลื่น3นะแต่ต้องเก็บ keep in mind ไว้นะว่านับแบบนี้ก็ได้ไม่ผิดกฎ แต่มิขอเอาตาม wave personality ก่อนนะคะเป็นแบบนี้มีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้ นะทำไมมิกเอาเป็นแบบนี้นะ ตอนแรกเรามีคลื่นสีแดงและคลื่นสีม่วงเนี่ยคือไส้ในของคลื่นสีแดงจริงไม่จริง นะ ทีนี้ข้างในสีม่วงค่ะ มีคลื่นข้างในอีกรอบหนึ่งโอเคปะ ข้างในสีม่วงมีอีกอ่ะ1 2 3 4 5แบบนี้ค่ะ โอเคไหมเปลี่ยนเป็นสี เขียว ละกัน นะเห็นไหมเห็นไหมมันจะเป็นการซ้อนคลื่นซ้อนคลื่นซ้อนคลื่นไปเรื่อยๆ นะคะฉะนั้นเนี่ยนะ เอาแค่ถึงตรงนี้ละกันอ่ะเอาแค่ถึงตรงนี้ นะจากที่เรานั่งวิเคราะห์กันเนี่ยนะเราเห็นแต่คลื่นซ้อนคลื่นซ้อนคลื่นโอเคคลื่นของสีเขียวเนี่ยสีอาจจะครบ5คลื่นแล้วจริงแต่เรายังมีอีก2สีคือสีม่วงและสีแดงนะที่มันยังไม่ครบ5คลื่นเลยฉะนั้นนะคะถ้าเกิดว่ามูมิกถามพี่ๆว่าจากที่เราเรียนมาตั้งแต่ต้นคลาสจนเราเอาทฤษฎีเนี่ยมาลงกราฟจริงตรงเนี้ยหน้าจอกราฟจริงของเราเนี่ยความเป็นไปได้ที่ Bitcoin จะขึ้นไปเกิน 100,000 เหรียญอีกครั้งหนึ่งมีความเป็นไปได้มากหรือน้อยคะ ถ้า4 overlap 1จะเป็น diagonal ครับขึ้นภายในเป็น 5 3 5 3 5ใช่ค่ะนะคะ4 overlap 1จริงๆตรงนี้ไม่ overlap นะมันมีคลื่นเล็กๆข้างในที่ไม่ได้ overlap กันค่ะเป็น3ได้เหมือนกันอย่างที่บอก นะคะ มีมากใช่เลยค่ะนะคะ RSI ที่ใส่มาเอาไว้ดูหัวคลื่น3กับ5ตอนใกล้จบใช่ค่ะนะคะและปัจจุบันเห็นไหมที่เพื่อนทักมาเนี่ยนะคะหัว RSI เนี่ยนะถึงแม้ว่า มันก็เกิด divergence นะแต่ divergence 3กับ5ของชุดสีอะไรของชุดสีเขียวไงใช่ไหมคะ นี่ นะ3กับ5นี้นะคะและ3กับ5นี้นะสำหรับใครดู Divergence เป็นใครดูไม่เป็นไปย้อนดูไลฟ์เรื่อง Momentum Analysis นะคะมิกสอนไว้แล้วเรื่องการดู Momentum ต่างๆไปย้อนดูไลฟ์นั้นได้นะอย่างละเอียดเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้มิกเลือกใช้ RSI เนาะแต่ในไลฟ์นั้นนะคะจะมีทั้ง RSI มีทั้ง MACD แล้วก็มีทั้ง Stochastic นะคะมีทั้ง3ตัวเลยนะแต่มิกเนี่ยจะใช้ RSI เป็นหลักนะคะ ยอดเยี่ยมมากเลยมากนะคะเป็นไปได้มากนะโอเคยอดเยี่ยมมากนะคะเตรียมซื้อเพิ่มเลยทีนี้ถ้าจะซื้อเพิ่มเนี่ยไม่ใช่ว่าหลับหูหลับตาซื้อเพิ่มนะเพราะถ้าเกิดว่าเฮ้ยมันลงมาสีม่วงหรือ น้องเขาลงมา4สีแดงเนี่ยเชื่อไหมว่าเขาเนี่ยสามารถลงมาถึงนี้ได้ค่ะ และเขาลงต่ำกว่านี้ได้ด้วยค่ะ โอเคไหม นะ <laughs> นะถ้าสีม่วงอ่ะโอเคสีม่วงเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นไปอีกรอบหนึ่งแต่ถ้าสีแดงเนี่ยมิกบอกเลยว่าอาจจะมีการทุบใหญ่และลงมา overlap หัวสีแดงของตัวเองอะ ลบหัวสีม่วงออกและลงมา overlap หัวสีแดงของตัวเองได้ด้วยนะ ฉะนั้นเนี่ยถามว่าเฮ้ยพี่จะหลับหูหลับตา buy เพื่อที่จะไปพิชิต 100,000 อีกรอบหนึ่งตอนนี้เลยเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีไหมมิกบอกเลยว่าไม่ โอเคป่ะแต่ถ้าพี่ซื้อโอกาสที่พี่จะติดดอย forever ตลอดไปเนี่ยอ่ะมันก็มีน้อยเพราะว่าโอกาสที่สุดท้ายมันจะทุบแต่มันก็จะขึ้นต่อได้อยู่ดี เก็ตป่ะนะคะทำไมมิกถึงบอกว่าระวังนะ4มันลงมา overlap 1ได้จำได้ไหมจำได้ไหมทำไม นะคะ wave 3ยังยาว wave 5ก็น่าจะขึ้นไปเกือบยาวเท่า wave 3ใช่ไหมครับ จะเท่าหรือจะสั้นกว่าก็ได้ค่ะ นะอันนี้บอกไม่ได้เลยนะพี่เต่า โอเคไหม ทำไมมีใครรู้ใครจำ key นี้ได้บ้าง <laughs> มีคนบอก cap กราฟแป๊บ นี่ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนนะคะทุกท่าน นี่เราแค่เรียนรู้การเอาทฤษฎี Elliott Wave มา label มาใช้วิเคราะห์บนกราฟจริงเฉยๆ ส่วนจะตัดสินใจลงทุนหรือไม่ลงทุน โปรดบริหารความเสี่ยงและการตัดสินใจของตัวเองด้วย <laughs> เป็น weak ใช่ไหมเป็นเทรนด์ที่ไม่แข็งแรงใช่ค่ะเนาะ ด้วยความที่อย่าลืมนะว่าเรา drop มาเนี่ย time frame เนี้ยเรา drop มาที่เราวางเนี่ยค่ะเรา drop มาเพื่อที่จะพิสูจน์ ความเป็น wave 4ไป wave 5ของ time frame ใหญ่จริงไม่จริง นะซึ่ง wave 5เนี่ยด้วยชื่อของมันแล้ว น้องสุดสายปลายเทรนแล้วค่ะทุกคน 1 2 3 4 5 5เนี่ยคือคลื่นสุดท้ายสุดสายของการเดินทางแล้วโอเคไหมซึ่งคลื่นที่สุดสายของการเดินทางเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นเทรนด์ที่ไม่แข็งแรงอีกรอบหนึ่ง เพราะว่า เริ่มจะไม่มีแรงแล้วเริ่มจะต้อง แบบหมดแรงในการขึ้นต่อแล้วก็จะต้องเริ่มมีสัญญาณกลับตัวเข้ามาฉะนั้นเนี่ยนะคะ การที่คลื่น4สีแดงของเราเนี่ยจะลงมา overlap หัวหนึ่งของเขาซึ่งอยู่แถว 65,000 เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ผิดแปลกใดๆทั้งสิ้น โอเคปะ นะคะ อ่ะ ได้ความรู้มากครับเตรียมตัวลงทุน <laughs> ใจเย็นนะคะไปทดสอบระบบก่อนนะคะ ถูกต้องค่ะพี่ฮอมเก่งมาก wave 5เป็น diagonal ได้ครับเทรนไม่แข็งแรงยอดเยี่ยมนะคะ time frame ที่ใหญ่กว่าเกิด overlap ไปแล้วมีโอกาสเกิดซ้ำก็เป็นไปได้ด้วยนะคะใกล้จบแล้วใช่ค่ะฉะนั้นถ้าพี่ซื้อ 92,000 ตอนนี้นะแล้วน้องเขาทุบลงมาถึง 64,000 เนี่ยพี่อย่า panic โอเคปะ นะฉะนั้นนะคะอย่างที่บอกว่า คลื่นเล็กเนี่ยคลื่นสีเขียวมันอาจจะจบแล้วก็ได้นะคะเรารอคลื่นสีม่วงคลื่นสีม่วงอาจจะเด้งขึ้นไปให้อีกจังหวะหนึ่งแต่จังหวะที่มันลงมา4คลื่นสีแดงเนี่ยให้ระวัง คลื่นสีม่วงเนี่ยยังไงตามกฎแล้วด้วยความที่มันเป็น member ของคลื่นสีแดงที่เป็นคลื่น3ใช่ไหมคะยังไง4สีม่วงเนี่ยไม่ควรจะลงมาแตะหัวหนึ่งของตัวเองเพราะคลื่น3เป็นคลื่นที่เป็นเทรนด์ที่แข็งแรงจริงไม่จริงคลื่น3ห้ามสั้นที่สุด character ของเขาก็คือเป็นเทรนด์ที่แข็งแรงฉะนั้น อันเนี้ยคลื่นสีม่วงเนี่ยเป็น member ของคลื่น3สีแดงนะฉะนั้นเนี่ยนะคะคลื่นสีม่วงเนี่ย4สีม่วงเนี่ยมูมิกว่าไม่ลงมาโดนจุ๊บหัวหนึ่งหรอกนะแล้วมันจะเด้งขึ้นไปก่อนรอบหนึ่งโอเคไหมแล้วเดี๋ยวจังหวะสีแดงเนี่ยค่อยมาว่ากันว่าน้องจะลงมาจุ๊บหรือไม่ลงมาจุ๊บจะจุ๊บหรือไม่จุ๊บก็ได้นะไม่มีอะไรผิดเลยจริงไหมคะนะแต่ต้องอนุญาตให้เขาจุ๊บได้ด้วย โอเคนะ ได้ความรู้นิดหน่อยครับที่เหลือมีแต่ความน่ารักนี่หยอดเก่งแต่ละคนนะคะ น้องวิ่งมานานเหนื่อยพักแป๊บเดี๋ยวเราต้องรอดูว่าเขาพักยังไงทีนี้ คลื่น4ค่ะเป็นคลื่นพักตัวจริงไม่จริง เพราะว่ามันพักตัวส่วนเทรนเนาะ คลื่น4เนี่ยพักตัวส่วนเทรน ใช่ไหมคะ ฟังแล้วผมเปิด sell ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวมันอาจจะเด้ง4สีม่วงก็ได้ตอนไหนก็ได้นะคะ อย่างที่บอกว่านี่ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนมา adapt การใช้ทฤษฎีให้ทุกคนเห็นในกราฟจริงเฉยๆ โอเคนะ ถ้าลงลึกแล้วดีดทำ5คลื่น5จำเป็นต้องชนะยอด3ไหมครับ ถ้า5เท่าเท่ากับ3หรือต่ำกว่า3ได้ไหม ถ้าตามทฤษฎีเกิดขึ้นได้ค่ะ เขาจะเรียกว่า5 fail แต่จากประสบการณ์ของมิก5 fail น้อยมาก โอเคไหม ส่วนใหญ่5จะชนะ3นะคะ แต่ถามว่ามีโอกาสที่5จะ fail ได้ไหม มีโอกาสที่5จะ fail ได้ค่ะนะแค่โอกาสมันน้อย นะ5 fail หมายความว่า5ไม่ขึ้นไปชนะหัว3เดิม นะคะ โอเคนะ โอเคนะขออ่านคอมเมนต์หน่อยนะคะ ถ้าลงลึกแล้วดีดอันนี้ตอบแล้วเนาะจะเห็นจุดกลับตัวจาก4ไป5อย่างไร อันนี้ไงมิกถามไงใช่ไหมคะคลื่น4มันเป็นคลื่นพักตัวเนาะพักตัวส่วนเทรนด์นะคะ ฉะนั้น นะคะ คลื่น4นี้เราควรที่จะหา pattern อะไรดี อ่ะโมมิกให้ choice ระหว่าง motive กับ corrective นะ เราควรจะไปศึกษาเรื่อง motive หรือไปศึกษาเรื่อง corrective เพื่อที่จะมาดูว่านี่คือคลื่น4แล้วว่าเปล่ายังไง <laughs> 5 fail นี่ลงไปยับใช่ พี่มาแล้วมาช้าแต่มานะ มาตอนไหนก็ได้ค่ะพี่มี่ แค่มาก็ดีใจแล้ว corrective นับ A B C ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะมีหน้านักเรียนเรียนไม่รู้เรื่องไม่มองกราฟกัน พี่คะตั้งใจเรียนด้วยน้องอุตส่าห์ตั้งใจสอน <laughs> corrective ยอดเยี่ยมตอบถูกทุกคนเลยอ่ะโอ้มิกดีใจมากเลยทุกคนเก่งขึ้นมากเลยนะจากที่เราเริ่มไลฟ์กันตอน 1:45 ตอนนี้ประมาณ 3 ทุ่มครึ่งเนี่ยทุกคนเก่งขึ้นมาเยอะมาก นะคะเก่งฉะนั้นการที่เราจะรู้ว่าคลื่น4จะจบตรงไหนเพราะคลื่น4มีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นไปเป็นคลื่น5ถูกต้องไหมสิ่งที่พี่ทุกคนจะต้องไปเรียนรู้เพิ่มและไปทำการบ้านหนักๆเลยนะนั่นก็คือเรื่องของ corrective ที่มิกสอนไปแล้วตอนเริ่มต้น นะคะสีนี้สีม่วงนี่ อาจจะเป็น flat ก็ได้อาจจะเป็น A B C ลงมาแบบนี้ก็ได้เอามิกเอาเส้นนำสายตาขึ้นมาให้อันนี้อาจจะนะไม่ใช่ว่าเขาจะเป็นนะคะยกตัวอย่างเฉยๆนะสีนี้เนี่ยอาจจะเป็น flat ก็ได้ นะหรือสีแดงเนี่ยนะคะอาจจะเป็นซิกแซกก็ได้เนี่ยอาจจะเป็น A B C แบบนี้ของซิกแซกก็เป็นได้ โอเคไหมของชุดสีเขานะมิกจะเปลี่ยนสีเป็นสีของเขา โอเคนะซึ่งตอนนี้นะใน Time Frame Day ยังไม่เห็น A B C ที่สวยงาม สำหรับสีม่วงกับสีแดงนะฉะนั้นสามารถ expect ว่าราคาจะย่อพักตัวก่อนแต่มีโอกาสที่เขาจะดีดขึ้นไปทดสอบ 100,000 เหรียญอีกรอบไหมมีเยอะมากเลยโอเคไหมคะอ่ะ ครูมิกสอนเก่งมากทุกคนก็ตั้งใจเรียนเก่งมากเลยเห็นไหมไม่ถึงตีหนึ่งเสร็จแล้ววิเคราะห์เสร็จแล้วทำไมมิกถึงวิเคราะห์แค่ time frame day เพราะเราไม่ได้มานั่งอัปเดตกราฟกันทุกวันเหมือนพี่ๆใน War Room โอเคไหมคะการที่มิกหยุดถึงแค่ time frame day เนี่ยแสดงว่ามิกคาดหวังให้พี่ๆเนี่ยมองในระยะที่ค่อนข้างไกลหน่อยนะเป็นการลงทุนที่ยาวหน่อยนะไม่ใช่เป็นการเก็งกำไรแผนเทรดวันต่อวันเป็น day trade นะคะโอเคนะ อ่ะปกติ wave 4 of 3 หรือ 5 จะจบตรงไหนครับครูถ้าวัด Fibo จากฐาน wave 2 มิกบอกเลยว่าเรื่องของค่า Fibo เนี่ยแหกทุกกฎนะคะสำหรับ Bitcoin นะคะและคริปโตเนี่ยนะคะมักจะแหกทุกกฎค่ะทุกกฎของ Fibo โอเคไหมฉะนั้นมิกไม่แนะนำให้ใช้นะใน Fibo นะคะใน Bitcoin ขออภัยค่ะสำหรับเรื่องของ Fibo นะมันจะกะกะได้ค่ะแต่มันจะไม่ใช่จุดเข้าเทรดที่คม โอเคไหม นะ อ่ะต้อง drop time frame แล้วไม่เอาไม่ drop time frame เดี๋ยวมันจะกลายเป็นแผนเทรดของวันนี้เอาแค่นี้พอเอาแค่มุมมองระยะยาวว่ามันจะเป็นไปทางไหนได้ มี YouTube ยังคะมีแล้วค่ะนี่ไงมีพี่ๆใน YouTube เข้ามาดูกันเต็มเลยตอนนี้นะคะเข้าไปหา YouTube มีได้มุกมิเรียน CFTE เหมือนกันชื่อเดียวกันกับ Facebook เลยค่ะ นะคะขอบคุณครับคุณครูจบไวไปครับเอ้าจบไวก็บนจบช้าก็บน <laughs> เราดูการกลับตัวจาก4ไป5โดยใช้ RSI confirm ได้ไหมได้ค่ะถ้าเกิดว่ามันขึ้นมา5เนาะแล้วตอนนี้ RSI เนี่ยมีพาดู RSI นะถ้ามันขึ้นมา5นะคะตอนนี้ RSI เขา over มากๆนะใครตามไม่ทันคำว่า over คำว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะไปย้อนดูไลฟ์เรื่องโมเมนตัมนะมิสอนไว้ในนั้นโอเคไหมคะ ถ้าเกิดเขาขึ้นมา5นะแล้ว RSI ไม่มีแรง น้องไม่ไหวแล้วแบบนี้นะคะหมายความว่าไงหมายความว่า RSI เนี่ยทำหัวต่ำลงนะคะแต่ว่ากราฟเนี่ยทำหัวสูงขึ้นเนาะเพราะว่าเรา expect ว่าราคาเนี่ยจะขึ้นสูงขึ้นมากกว่านี้ นะคะถ้าเกิดสัญญาณเนี้ยเป็นสัญญาณกลับตัวแรกโอเคไหมแต่ไม่ใช่สัญญาณที่ให้เข้า sell หรือเข้า short นะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะ RSI อ่ะมันพร้อมที่จะขึ้นมาเคลียร์ตัวเองเมื่อไหร่ก็ได้ นะฉะนั้นนะคะ ไม่ใช่สัญญาณให้เข้า short แต่เป็นสัญญาณให้เรา แบบถ้าเรา buy มา ถ้าเราซื้อมา ถ้าเรา long มาเนี่ยนะคะ ก็เป็นสัญญาณให้เราพิจารณาว่า จะแบ่งเก็บไหม อะไรอย่างนี้เป็นต้น โอเคเนาะ อ่ะ ยังต้องดูซ้ำเตรียมเข้าห้องเรียนนะคะ จบไวไปครับ ขอ drop อีก time frame ดูซ้ำ10 รอบนะอ่ะยินดีมากๆค่ะ สีแดงต้องทำให้ MACD ต่ำศูนย์ไหมครับ อันนี้มิกไม่ได้ใช้ MACD ในการวิเคราะห์เนาะ มิกก็เลยจะไม่มีสถิติในการตอบคำถามนี้นะคะอ่ะ เย่เย่นับเหมือนครูแล้วสบายใจเก่งมากนะคะ จบเลยครับ เดี๋ยวนะกำลังเพลินเลยครับ ต่ออีก 3 ชั่วโมง <laughs> นะพอลุงมิกสอนสนุกเข้าใจง่ายขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ขอตัวอย่างแผนการเทรดหน่อยได้ไหมคะมิกขออนุญาตสงวนสิทธิ์ให้พี่ ๆ ที่อยู่ในคอร์สเนาะเพราะว่าแผนการเทรดเนี่ยนะคะจะอยู่ใน war room ของคลาสของมิกเนาะซึ่งมิกเนี่ยจะมานั่งวางแผนเทรดกับพี่ ๆ เขาทุกเช้าเลย9โมงเช้าจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ก็ขอสงวนสิทธิ์ให้พี่ๆในคอร์สหน่อยวันนี้ขออนุญาตพี่ๆเขามาสอนแบบโอ้โหเยอะแล้วนะคะ ก็แต่มันก็เป็นความรู้ที่มีคุณค่าและมีประโยชน์ แล้วเรารู้แค่นี้เราก็สามารถรู้ได้แล้ว เอาง่ายๆ แค่เราตอบว่า Bitcoin มันจะตายตลอดไปจากนี้ไหมก็ความเป็นไปได้ก็น้อยอ่ะนึกออกใช่ไหมคะโอกาสที่มันจะยังขึ้นต่อได้เนี่ยยังมีอยู่แต่ก่อนที่มันจะขึ้นเนี่ยมันจะทุบมาถึงไหนก่อนก่อนที่มันจะกลับมาขึ้นอีกครั้งเนี่ยอ่ะอันนี้เราก็ต้องดูกันอีกที โอเคนะอ่ะครูครับอีกนิดครับคลื่นสีม่วงครับ wave 2เป็นซิกแซกที่นี้ wave 4อาจจะเป็น sideway ก็ได้ใช่ค่ะ wave 4อาจจะเป็น triangle ก็ได้นะ ที่เราเรียนกันไปต้นคลาสอะอาจจะเป็นสามเหลี่ยมปากปิด อาจจะเป็นสามเหลี่ยมปากเปิดก็ได้นะคะคลื่น4นี่เป็นได้หมดเลยนะคะอ่ะเรียนเพลินมากได้ความรู้สุดๆอ่ะยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ก็เนี่ยแหละ อันนี้เป็นการใช้ Elliott Wave เนาะในเป็นทฤษฎี Elliott Wave นะคะ ที่มิกใช้ทุกวันนะพี่ๆใน War Room ในคลาส